สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัว Mitsubishi Mirage รถเก๋ง Eco Car สุดประหยัดกันอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัวรถปีใหม่ ราคาถูกออปชั่นครบ วันนี้ทางร้านของเราจัดส่วนลดมาให้กันถึง 40,000 บาท ต้อนรับปีใหม่ไปเลยพี่ๆคนไหนต้องการซื้อรถขับไปหาคุณพ่อคุณแม่ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ รถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถเก๋งขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆ ซึ่งตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวรถเก๋ง Eco Car รุ่นประหยัดอย่างตัว Mitsubishi Mirage รุ่น 1.2 GLX รถปี 2017 เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีดำสภาพสวยสภาพดีน่าใช้งานกันมากๆค่ะ และสำหรับตัวราคานะคะไม่ต้องพูดถึงเลย วันนี้จัดส่วนลดมาให้กันถึง 40,000 บาท จากราคาหน้าป้ายปกติคันนี้ตั้งอยู่ที่ 278,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 238,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย และเดี๋ยวปุณพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถของเขากันบ้างค่ะ ด้านตัวรถของเขานะคะ สีดำสวยเรียบเนียนเสมอน่าใช้งานกันมากๆ ตัวกระจังด้านหน้าก็ได้เป็นตัวสีดำตัดกับตัวสีโครเมียมแบบนี้ทำให้ตัวรถด้านหน้าดูเด่นมากๆ ด้านตัวไฟด้านหน้าได้เป็นไฟเดิมมาจากโรงงานสภาพดีไม่แตกไม่ร้าว ด้านล่างกันชนนี้สีดำสวยเรียบเนียนเสมอตัดมาด้วยกับตัวกรอบครอบแบบโครเมียมอีกเช่นเดียวกันค่ะ ด้านข้างตัวรถของเรานะคะ สีดำสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม หรือร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ด้านตัวล้อของเขาได้ใช้เป็นตัวล้อกระทะที่ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ใช้เป็นตัว 175/65 ขอบ 14 มาเรียบร้อยแล้วค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันก่อน ด้านตัวซีลโซ่ฝั่งคนนั่งนี้นะคะ ได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์ตของเขาค่ะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ และสำหรับตัวภายในของคันนี้เขาก็คุมโทนไปด้วยสีดำอีกเช่นเดียวกัน ภายในคอนโซลสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย Airbag ซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้า คอนโซลสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการขูดการขีดค่ะ ด้านตรงคอนโซลกลางของเขาก็มาพร้อมกับตัว Piano Black นั่นเอง ได้ใช้เป็นตัวจอของ Mitsubishi เดิมมาตรงรุ่น ทัชสกรีนได้ฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้ตามปกติ ตัวแอร์ของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกอีกด้วยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน สำหรับตัวเกียร์ของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ขับขี่ง่ายขับขี่สนุกพี่ๆผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้สำหรับพี่ๆคนไหนที่มองหารถให้ลูกขับไปมหาวิทยาลัยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งเลยที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวเบาะของเขาได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกค่ะ สภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวด้านหลังของตัวรถไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวด้านท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านตัวกระจกได้เป็นกระจกแบบไล่ฝ้า กระจกทุกบานจะเป็นของโรงงานมิตซูบิชิมาตรงรุ่นเลยค่ะ ด้านตัวไฟท้ายต่างๆ ไฟท้ายสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว กันชนของตัวรถคันนี้ก็สีดำสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหนัก และสำหรับตัวซีลซอกคันนี้ไปชมพร้อมๆกันค่ะ ซีลซอกด้านท้ายต่างๆของเขาได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆ สภาพสวยไม่มีพ่นสีหรือสาดสีมาทับ หัวน็อตสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขอีกเช่นเดียวกัน และสำหรับตัวภายในตัวรถนะคะ เพดานของเขาได้เป็นเพดานสภาพดี ไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้าทั้งหมด2แถวตอนเลย ไม่มีร่องรอยของการฉีกค่ะ เบาะแถวตอนที่2สามารถพับลงไปได้เป็นแบบ 60/40 นั่นเอง และสำหรับตัวด้านหลังที่เก็บสัมภาระของเขาคันนี้ก็ถือว่ามีมาให้เยอะมากๆค่ะ ถ้าต้องการวางของที่มีลักษณะยาวเราก็สามารถพับเบาะลงไปได้นั่นเอง ตรงนี้นะคะ พอเปิดเข้ามาเขาก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระให้เราได้อีกด้วย และสำหรับตัวที่เก็บยางอะไหล่ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบค่ะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ หรือว่าบล็อกถอดล้อยางอะไหล่ติดรถก็ยังครบเลยพร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะ รอยไม้กวาดด้านหลังก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเจาะหรือร่องรอยของการติดตั้งแก๊ส คันนี้ได้เป็นตัวรถเดิมๆพร้อมใช้งาน ในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 238,000 บาทเท่านั้นค่ะ สีรถฝั่งคนขับนี้นะคะ เส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการขูดหรือว่าการขีดกันมาเลย ซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับกันบ้าง สำหรับตัวคันนี้เขาได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับ รอยเม็ดอาร์คด้านบนตรงนี้ค่ะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอตัวยางยังแน่นอยู่เลย ใช้งานกันต่ออีกยาวๆ เราเขียนในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนนะคะ ว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% สำหรับตัวคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าอีกด้วย กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บานฝั่งคนขับปรับแบบออโต้ กระจกมองข้างของเขาได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ และตัวพวงมาลัยของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยสภาพสวย3ก้านไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ ได้เป็นตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ระบบสั่งการด้วยเสียงและรับสายวางสายอีกด้วย ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกค่ะ เลขไมล์ก็น้อยวิ่งไปเพียงแค่100,000กับอีก 17,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ เบาะผ้าสภาพสวยลายกราฟิกถือว่าสวยเลย ไม่มีฉีกไม่มีขาด ภายในออปชั่นครบน่าใช้งาน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อที่ห้องเครื่องของเขากันบ้าง ว่าสภาพจะดีขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวขนาด 1.2 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ซีลซอกด้านข้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตก็เดิมอีกด้วย ได้เป็นตัวคานด้านหน้าเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อคานด้านหน้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ ABS อีกด้วย และสำหรับตัวฝากระโปรงของเขาได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆมาจากโรงงาน รอยเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอก.สภาพดี ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับสำหรับตัวแผ่นกันความร้อนก็มีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สำหรับตัววันนี้นะคะมาในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 238,000 บาทเท่านั้นเอง รถสวยน่าใช้งานออปชั่นครบครัน วันนี้ไม่ควรพลาด พี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้าค่ะ และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ